ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะพี่ๆคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะวันนี้ค่ะเรามาพบกันอีกตามเคยเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะแม่ค้าห่างหายไปนานมากพอดีแม่ค้าไม่สบายนะคะวันนี้เรามาพบกันใน EP ที่ 70 ค่ะพี่ๆค่ะหรือแม่ค้าไปหรือยังคะวันนี้ค่ะแม่ค้าเหมือนเดิมค่ะมีพระสมเด็จมาให้รับชมรับเช่าบูชาอยู่ที่ 20 รายการด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะช่องทางในการติดต่อช่องเพิ่มพูนพระเครื่องของเรานะคะ โทร 080-910-7803 นะคะ ID Line ค่ะ 080-910-7803 ค่ะ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นนะคะ ในการติดต่อเช่าบูชาพระค่ะ ราคาของเรานะคะพี่ๆค่ะราคาของเราเปิดอยู่ที่300 บาทเท่านั้นทุกรายการเลยนะคะ บริการจัดส่งฟรีค่ะ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดสะดวกโอนก็สามารถโอนได้เลยนะคะ เรามาเริ่มรายการที่1ค่ะ รายการที่1ของเราวันนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่1นะคะ พระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่าๆค่ะเนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชม สมาชิกใหม่หรือว่าเก่าที่ยังไม่ได้กดติดตามให้แม่ค้านะคะแม่ค้ารบกวนพี่ๆกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะพี่ๆคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ราคาของเราราคาย่อมเยานะคะราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆขา300 บาทเท่านั้นเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ชื่นชอบรายการไหน โทรมาปิดไลน์มาปิดกันได้นะคะพี่ๆขา300 บาทเท่านั้นนะคะราคาไม่แรงค่ะราคาเป็นกันเองค่ะราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆขา ไปต่อรายการที่2ค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะเนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาชื่นชอบรายการไหนโทรมาปิดค่ะหรือว่ารายการไหนรูปภาพไม่ชัดเจนแอดไลน์เข้ามาโทรกันเข้ามานะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีติดตัวไว้มีสะสมไว้เป็นสิริมงคลนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะพี่ๆขา300 บาทเท่านั้นรายการนี้รายการที่2ค่ะเนื้อหาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะเนื้อหามวลสารนะคะสวยงามค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามนะคะรายการนี้ เก่าๆแบบนี้ค่ะ เราไปต่อรายการที่3กันเลยนะคะรายการที่3รายการนี้ค่ะพี่ๆขาเนื้อหาแตกลายแบบนี้ทรงพิมพ์สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้ค่ะ เม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะพี่ๆขา พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบเก็บสะสมพระสมเด็จนะคะแม่ค้าแนะนำเลยค่ะมีติดตัวมีพกไว้นะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ พุทธคุณเหลือล้นครอบจักรวาลนะคะพระสมเด็จพี่ๆคะดูด้านหลังสิคะเนื้อหามวลสารการยุบตัวหดตัวค่ะ รายการนี้รายการที่3นะคะชื่นชอบรายการไหนอย่าลังเลนะคะพี่ๆคะ ปิดได้ปิดนะคะ300บาทเท่านั้นนะคะบริการจัดส่งฟรี3วันถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าคุณพี่ๆเลยนะคะอ่ะรายการนี้รายการที่4สมเด็จปกโพค่ะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ โพฝั่งละ9ใบนะคะ9หน้า9หลัง9หน้านะคะพี่ๆคะเป็นสิริมงคลนะคะรายการนี้รายการที่4ค่ะ ชื่นชอบรายการไหนโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะจับจองเป็นเจ้าของมาเช่าบูชาได้เลยนะคะพี่ๆคะ อย่าลังเลนะคะแม่ค้าห่างหายไปนานแสนนานเลยแม่ค้าเพิ่งจะฟื้นตัวกลับมานะคะพี่ๆคะลืมกันไปหรือยังคะไปต่อรายการที่5ค่ะ รายการที่5รายการนี้ค่ะพี่ๆคะ เก่าๆแบบนี้ค่ะชื่นชอบไหมคะชอบหรือเปล่าถ้าชอบปิดกันเลยนะคะอย่าลังเลนะคะพี่ๆขาไลน์มาจับจองโทรมาจับจองกันได้เลยนะคะ ด้านหลังเนื้อหามวลสารการยุบหดตัวค่ะ ไปต่อรายการที่6นะคะ รายการที่6รายการนี้โอ้โหพี่ๆขาดูคราบกุความเก่าสิคะการยุบการย่นหดตัวของเนื้อหามวลสารค่ะเม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะ รายการนี้เก่าจริงๆค่ะพี่ๆค่ะเก็บได้เก็บนะคะชื่นชอบรายการไหนอย่าปล่อยผ่านนะคะพี่ๆค่ะแคปหน้าจอส่งไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะด้านหลังค่ะ ด้านหลังการยุบการย่นหดตัวของมวลสารนะคะเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ๆขาปิดได้ปิดนะคะ อย่าลังเลนะคะ300บาทเท่านั้นเองค่ะ ไปต่อรายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะโอ้โหพี่ๆขาเนื้อหาแตกลายสวยๆเลยนะคะ เนื้อหาเก่าๆเม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณสีน้ำตาลพระซุ้มกอนะคะคาบกุความเก่าพี่ๆขายิ่งส่องยิ่งเพลินตานะคะ ส่องแล้วสบายตาสุด แบบ เพลินจิตเพลินใจอะค่ะส่องแล้วเพลิดเพลินนะคะพี่ๆขามีความสุขด้านหลังนะคะแบบนี้เขาเรียกลายกาบหมากไหมคะเนี่ยค่ะไม่แน่ใจนะคะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขา รายการนี้คือรายการที่6นะคะ รายการที่7ไปต่อรายการที่8ค่ะ รายการที่8นะคะ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พิมพ์กี่ชั้นเนี่ย2 4 6 เกต6ชั้นเหรอ เนื้อหาแตกลายสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆคะพิมพ์ทรงสวยงามค่ะ มีเก็บสะสมไว้มีติดตัวไว้นะคะแคล้วคลาดปลอดภัยพี่ๆคะพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆค่ะ ชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนนะคะอย่าลังเลอย่าปล่อยผ่านนะคะพี่ๆคะโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ บริการจัดส่งฟรีนะคะขนส่งไปรษณีย์ไทยของเราเองค่ะ3วันถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะคะสะดวกจ่ายเงินที่หน้าบ้านก็ได้นะคะคุณลูกค้า ไปต่อรายการที่9ค่ะ รายการที่9รายการนี้นะคะคราบน้ำมันต่างอิ้วลงรักทองเคลือบผิวพระนะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามนะคะโค้งซุ้มสวยงามเลยค่ะรายการนี้เก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบปิดเลยนะคะ ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบโทรมาปิดกันนะคะด้านหลังค่ะการยุบตัวของ องค์พระผิวพระนะคะ รอยยุบรอยย่นเนื้อหามวลสารค่ะเก่าถึงจริงๆค่ะคุณลูกค้าขาพี่ๆขาแม่ค้าได้มาแบบไหนแม่ค้าก็ปล่อยออกเช่าบูชาแบบเดิมๆเลยนะคะจากเจ้าของเดิมนะคะ ได้มาแบบไหนปล่อยเดิมๆเลยค่ะ รายการไหนอาจจะมีสึกหรอบ้างก็ผ่านการใช้งานนะคะมาได้แบบไหนปล่อยแบบนั้นเก่าๆสวยๆเลยนะคะเอาไปต่อรายการที่10ค่ะ รายการที่10รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ ชอบไหมคะดู คราบกุความเก่าสิคะ ปิดได้ปิดนะคะพี่ๆคะ อย่าลังเลอย่าปล่อยผ่านนะคะชื่นชอบรายการไหนปิดเลยค่ะพี่ๆดูเม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณสิคะตรงฐานพระอะค่ะ สีดำนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆคะ ราคาแบ่งปันราคาย่อมเยานะคะ ไปต่อรายการที่11ค่ะ รายการที่11รายการนี้เนื้อหาแห้งๆเก่าๆค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามนะคะเก่าๆแบบนี้ปิดได้ปิดนะคะมีเก็บสะสมไว้นะคะเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ มีเก็บไว้เช่าบูชาไว้เป็นสิริมงคลกับชีวิตเรานะคะพี่ๆขาด้านหลังค่ะ ด้านหลังเนื้อหาแตกลายแบบนี้เม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะพี่ๆขาเก่าถึงจริงๆค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้แกร่งๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาปิดได้ปิดนะคะอย่าปล่อยผ่านนะคะชื่นชอบรายการไหนอย่าลังเลนะคะ ไปต่อรายการที่12ค่ะ รายการที่12นะคะโอ้โหเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ๆคะเก่าแบบนี้ชอบไหมคะ ชื่นชอบรายการไหนโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะ รายการนี้คือรายการที่12ค่ะ เนื้อหาสวยงามเก่าๆเลยนะคะ ไปต่อรายการที่เท่าไหร่เอ่ย13นะคะ รายการที่13โอ้โห ดูคราบกุความเก่าสิคะพี่ๆคะ เนื้อหาแตกลายคราบกุความเก่าเม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะ สวยครบจบที่นี่นะคะ พี่ๆค่ะ300 บาทเท่านั้นเองนะคะ300 บาทค่ะพี่ๆค่ะ <coughs> ชื่นชอบรายการไหนแคปหน้าจอมานะคะ แอดไลน์มาค่ะ ไปต่อรายการที่14รายการที่14นะคะ รายการนี้ค่ะ โอ้โห คราบน้ำมันต่างอิวเคลือบองค์พระนะ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะคะ รายการนี้พิมพ์ทรงสวยงามค่ะพี่ๆค่ะ พิมพ์พระประธานไหมคะ รายการนี้ ไหมคะก็ไม่แน่ใจนะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เคลือบผิวองค์พระนะคะ ดูสวยงามค่ะรายการนี้ค่ะ ใส่กรอบน่าจะสวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้300 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะปิดได้ปิดนะคะ อย่าลังเลนะคะ ไปต่อรายการที่15ค่ะ สมเด็จปกโพนะคะ รายการนี้โอ้โหคราบน้ำมันต่างอิ้วสวยๆนะคะ ไม่รู้ว่าเป็น พระหลวงพ่ออะไรนะคะ รายการนี้สอง โพฝั่งละ9ใบนะคะ เราไปต่อนะคะ รายการที่16นะคะ รายการที่16รายการนี้ก็เป็นสมเด็จปกโพอีกรายการหนึ่งนะคะ พี่ๆคะชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนนะคะ โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ดูพี่จ๊ะ ดูสิคะพี่ๆคะคราบกุความเก่าเนื้อหาเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ ชื่นชอบไหมคะ ถ้าชื่นชอบก็ปิดกันนะคะ พี่ๆคะอย่าลังเลอย่าปล่อยผ่านนะคะ พี่ๆคะ ใครมาไวปิดไวได้ก่อนเลยนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะ อย่าปล่อยผ่านค่ะพี่ๆคะราคามิตรภาพ ราคากันเองแบบนี้นะคะ <coughs> ไปต่อรายการที่17ค่ะ รายการที่17รายการนี้ดูคราบน้ำมันต่างอิ้วสวยๆเลยนะคะ รายการนี้พิมพ์ทรงสวยงามพิมพ์ทรงเก่าๆแบบนี้ค่ะ โอ้โหพี่ๆค่ะปิดได้ปิดนะคะ300 บาทแค่นั้นเองนะคะ มีติดตัวไว้มีสะสมไว้นะคะพี่ๆขา สะสมไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเรานะคะเอาไปต่อรายการที่18ค่ะ รายการที่18นะคะดูคราบกุความเก่าสิคะพี่ๆขา เนื้อหาสวยงามค่ะรายการนี้ พิมพ์ทรงสวยงามโค้งซุ้มสวยๆนะคะเม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะ โอ้โห สวยๆแบบนี้ใส่กรอบน่าจะสวยนะใส่กรอบขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้ค่ะปิดได้ปิดจัดได้จัดเลยนะคะพี่ๆขา300 บาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้คือรายการที่18ไปต่อรายการที่19นะคะรายการที่19แล้วนะคะพี่ๆขาถูกใจรายการไหนกันบ้างหรือยังคะ รายการนี้รายการที่19นะคะเนื้อหาเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะเก่าถึงจริงๆนะคะพี่ๆขาเก่าๆเลยนะคะ แม่ค้าใช้กล้องส่องขยายให้ไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะรายการนี้รายการที่19นะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะไปต่อรายการที่20ค่ะ รายการที่20นะคะรายการนี้เนื้อหาแบบนี้เก่าๆแบบนี้ค่ะ เม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณแบบนี้นะคะพี่ๆคะ ชื่นชอบไหมคะถ้าชื่นชอบปิดเลยนะปิดได้ปิดนะคะอย่าลังเลค่ะ300 บาทเท่านั้นนะคะ300 บาทเท่านั้นพี่ๆคะราคาไม่แรงราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ แม่ค้าก็ไปสรรหา เช่าบูชามาอีกรอบนึงนะคะ ค่ะก็ครบลงแล้วนะคะทั้ง20รายการด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะแม่ค้าฝากช่องทางในการติดต่ออีกสักครั้งหนึ่งนะคะช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะโทร 0809107803 นะคะ ID Line ค่ะ 0809107803 นะคะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นในการติดต่อเช่าบูชาพระค่ะ แม่ค้าก็ฝากพี่ๆที่เข้ามาดูนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพี่ๆคะ ฝากอุดหนุนแม่ค้าช่องเพิ่มพูนพระเครื่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่ๆคะค่ะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ